वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ 11 ถึง 20 มิถุนายน ปี 2564 เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินที่เราต้องการคือความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไรที่เราจะก้าวไปถึงจุดนั้น สู้พยายามมีสติ แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรก ช่วงนี้เกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่งานไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นดังที่ต้องการ ช่วงนี้การงานไม่เป็นดังเป้าหมายนะคะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง หรือรถไฟชนกันความลับรั่วไหลก็ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ แต่ทุกอย่างจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดังใจ แต่คุณก็จะสามารถแก้ไขคลี่คลายอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ จะได้รับความช่วยเหลือจากคนสูงวัย ผู้หญิงสูงวัยขาวท้วม จะช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล บุคคลลักษณะนี้จะช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ ชีพจรลงเท้า จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมากวิตกกังวลใจ และไม่ค่อยได้อยู่กับที่มีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้น คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้ข่าวจากทางไกล ช่วงนี้มีอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่า มีหลายๆเรื่องหลายอย่างรุมเร้า แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังคนสูงขาว จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้อาจจะเป็นเพศตรงข้ามของคุณค่ะ จะได้ข่าวจากทางไกล มีเกณฑ์การเดินทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกล ได้ข่าวดีจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงินค่อนข้างดี โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะได้โชคจากคนผิวสองสี เป็นได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายค่ะ การงานแม้จะมีอุปสรรคปัญหา แม้บริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ให้ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ คุณจะได้ผู้หญิงขาวท้วม อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังคนสูงขาว อาจจะเป็นเพศตรงข้ามกับคุณ ที่จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ความรักคุณจะได้โชคจากทางไกล หากใครที่ยังโสด อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หากคุณมีคู่ที่เป็นคนต่างประเทศ คุณอาจจะมีข่าวดีด้วยค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกล จะได้ข่าวดี จะได้โชค ได้สิ่งที่ดีๆ สุขภาพระวังแค่เกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ช่วงนี้หากเป็นหญิงที่เกิดวันจันทร์คุณจะมีเกณฑ์การตั้งท้อง มีบุตร มีข่าวดี การมั่นหมาย งานแต่ง มีโชค มีข่าวดี แต่บางครั้งสิ่งที่คุณหวังไว้ อาจจะไม่เป็นดังใจ คิดไว้ แพลนไว้ แต่ไม่เป็นดังใจที่คุณต้องการหรือปรารถนา การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่ได้ดังใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นไปได้ วันเวลาและสายน้ำจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพ ศาสตร์ขององค์มหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะสามารถแก้ไขคลี่คลายไปได้ แต่คุณต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วงานทุกอย่างจะ สำเร็จด้วยพลังใจแห่งคุณค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดี ระมัดระวังทุกขลาภนะคะ ช่วงนี้การขับขี่ยวดยานพาหนะการเดินทาง ก็ขอให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินที่จะได้ สิ่งของแลกเปลี่ยนแล้วได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เงินแม้จะมีเข้ามา ก็มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่ค่อยเหลือเก็บได้มาจ่ายไปนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันคือวิบ่วงวิบากกรรมที่คุณต้องพบเจอต้องชดใช้ เหมือนกับสิ่งที่เราทำดีไว้ ความดีก็จะกลับตอบแทนเข้ามา แต่หากคุณทำไม่ดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณต้องชดใช้ มีสตินะคะ บางครั้งบางอย่างที่เกิดขึ้น บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งตัวที่จะ ไม่ทันตั้งตัวที่จะรับมันนะคะ เพราะฉะนั้นมีสติเราต้องผ่านพ้นไปให้ได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ประจำสัปดาห์นี้ วันที่ 11-20 มิถุนายน ปี 2564 เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น เอ้าทำไมมหาเทวีบอกว่าอย่างนั้น บอกว่าจะได้เงินก้อน บางทีได้เยอะก็จ่ายเยอะค่ะ เราเพียงแค่เซฟประหยัดมัธยัสถ์เพราะช่วงนี้ระมัดเศรษฐกิจไม่ดีด้วยค่ะ ระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะแต่วันจันทร์ทุกๆวันด้วยค่ะ ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายค่ะ ส่วนในเรื่องของการงาน การงานนั้นถ้าหากเป็นงานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเป็นในงานในหน่วยงานอาจจะไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการคิดไว้แพลนไว้งานในช่วงนี้ไม่เป็นดังใจค่ะส่วนในเรื่องของความรักเกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจแต่หากมีใครที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเกี่ยวกับการข่าวดีงานมั่นงานแต่งหรือการตั้งท้องมีบุตรมีข่าวดีค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีระมัดระวังด้วยนะคะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารค่ะจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอช่วงนี้การเดินทางไกลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะโควิดกำลังระบาดอย่างหนักเลยค่ะบ้านเมืองเราเนาะก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยค่ะการเงินจะได้เข้ามาแต่ไม่เยอะเป็นเงินที่เล็กน้อยสี่ห้าร้อยพันสองพันหมื่นสองหมื่นแต่อย่างที่มหาเดวีไว้บอกเสมอว่าการเงินของคนเราไม่เหมือนกันน้อยสำหรับเราอาจจะมากสำหรับบางคนมากสำหรับบางคนอาจจะน้อยสำหรับเราแต่เงินที่คนวันอังคารจะได้เป็นเงินที่เล็กน้อยที่จะได้เข้ามาค่ะจะได้ข่าวจากคนทางไกลคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจระมัดระวังการมีปากมีเสียงกับผู้ใหญ่หัวหน้างานจะได้เกี่ยวข้องกับเอกสารอาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารหรือการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ค่ะอยู่กับเกณฑ์การรอคอยรอคอยในบางสิ่งบางอย่างรอที่จะได้อะไรรอที่เจออะไรอยู่กับเกณฑ์การรอคอยบางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันประสักมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะระมัดระวังบริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลบุคคลนี้คุณอาจจะรู้จักแล้วหรือเพิ่งรู้จักก็ขอให้ระมัดระวังค่ะสับสนจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนไม่ว่าคุณจะตัดสินใจว่ายังไงจงน้อมยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีสติกับทุกอย่างนะคะ คนมีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะได้เกี่ยวข้องกับงานเฉลิมฉลองงานมั่นงานแต่งงานบุญงานบวชที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะสรุปในช่วงนี้เกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจคนมีคู่คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานระมัดระวังการมีปากมีเสียงกับผู้ใหญ่หัวหน้างานระมัดระวังถ้อยคำที่จะพูดออกไปบางทีเมื่อเราพูดออกไปแล้วเราไม่สามารถดึงย้อนคืนกลับมาได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอ่ยอะไรเราก็ต้องระมัดระวังค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินคุณจะได้โชคจากทางไกลการเงินจะมีเข้ามาแม้จะไม่เยอะแต่เป็นรายได้พิเศษก็ยังพอที่จะได้ใช้จ่ายได้ใช้สอยค่ะการเดินทางไกลนั้นอาจจะเหนื่อยอาจจะมีอุปสรรคก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะแต่สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กน้อยด้วยนะคะเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ เกิดเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ หรือเงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ ไพ่10เหรียญออกมา ช่วงนี้เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามาค่ะ จะได้รับความช่วยเหลือจากหญิงสูงวัยที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือค่ะ เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ เกณฑ์ความรัก โชคจากครอบครัวคนรักจะนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ จะได้เงินจากคนทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ การงานค่อนข้างไปได้เรื่อยๆ เหนื่อยบ้าง สบายบ้าง ก็คือช่วงนี้เป็นไปโดยปกติ ก็ทำเป็นไปโดยปกติค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา หรือตัวคุณเองจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพ ศาสตร์ของมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้คุณจะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาค่ะ แม้งานจะสุมรุมเร้า มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ได้เงินเข้ามาอาจจะมีเกณฑ์การลงทุน การลงทุนช่วงนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ การงานจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การค้าการขายจะประสบความสำเร็จ แม้ที่ผ่านมา อาจจะไม่ได้ดั่งใจ อาจจะไม่เป็นดังเป้าหมาย แต่ต่อจากนี้ไปในช่วงระยะเวลานี้จะแก้ไขคลี่คลายแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ สรุปเกณฑ์ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้ค่อนข้างดี คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่จะได้โชคจากคนที่คุณรัก ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน แม้จะมีเกณฑ์การลงทุน แต่การลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินจากสถาบันการเงิน เงินจากบุคคลก็กำลังเข้ามาเป็นกอบเป็นกำค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานอาจจะมีเรื่องเหนื่อยบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ การงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัว งานส่วนรวม หรืองานในเครื่องแบบ หรืองานในหน่วยงานราชการ หรือเอกชน งานช่วงนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพของคุณไม่น่ามีปัญหาค่ะ แข็งแรงดีค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดี คิดเกี่ยวกับเรื่องบุตร คิดเกี่ยวกับเรื่องบริวาร บุตรบริวาร มีคล้ายๆกับว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบุตร หรือจิตใจฟุ้งซ่านแปรปรวนกับลูกกับบุตรกับบริวาร จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน ความรักระมัดระวังมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน จะได้เงินแต่ไม่เยอะเป็นเงินที่เล็กน้อย คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ คนสูงขาวจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล บุคคลนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ และตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ มีเกณฑ์การเดินทางไกล และอาจจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีกำลังจะมีเข้ามา คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ การเดินทางไกลของคุณจะประสบความสำเร็จ การเจรจาการค้าขายกับการเดินทาง จะมีโชค จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ แต่ให้ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง ขอให้ระมัดระวัง บางครั้งสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณต้องการ มันเหมือนความห่างไกล ความไกลห่าง บางทีความรักระมัดระวังการพลัดพราก การจากลาหรือห่างไกลเกิดขึ้นค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ คนรักอาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล คนมีคู่ระวังมีปัญหาในเรื่องของความรักค่ะ ช่วงนี้เรามาดูสรุปกัน ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังมือที่3 การพลัดพราก การจากลา ความรักที่ไม่ได้ดังใจ การเลิกลา หรือการมีปัญหาในเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่ คนวันพฤหัสบดีช่วงนี้ระมัดระวังด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวัง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเงินจะได้เข้ามาไม่ขาดมือ แต่ไม่ใช่เป็นเงินก้อนใหญ่ เป็นเงินเล็กน้อย หรือเป็นเงินจากงานพิเศษที่กำลังจะได้เข้ามาค่ะ การเดินทางไกล ปลอดภัยดี จะมีโชคจากทางไกล สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรค่ะ มาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เงินฟลุกๆจะมีเข้ามาในมือค่ะ เสี่ยงโชคได้ค่ะ โชคลาภจะอยู่ที่บ้านเลขที่หรือยานพาหนะนะคะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของมหาเทวี ศาสตร์ของมหาเทพ จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ การเงินไม่ค่อยเหลือเก็บได้เข้ามาจ่ายออกไป ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล อาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นญาติผู้ใหญ่ จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย เกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ ลึกๆในใจ ความรักเหมือนมีความทุกข์ ความกลุ้มเป็นกังวล บางครั้งอยากเดินหันหลังให้กับทุกสิ่ง คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะนำความรักนำโชคมาให้ค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยกับหลายๆสิ่งที่รุมเร้า แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาหากเรามีสติมีความพยายาม เราจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ผู้หญิงคมราชสีห์ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการได้ค่ะ ลองร้องขอพรต่อองค์พระแม่อุมาดูนะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้น เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากการขายในบางสิ่งบางอย่าง แล้วจะได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ งานต่างๆ คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ แม้จะมีเรื่องเหนื่อย เรื่องเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขได้ค่ะ เพราะช่วงนี้สุมรุมเร้าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานราช ไม่ว่าจะเป็นงานหลวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องส่วนรวม ช่วงนี้ค่อนข้างหัวหมุนนะคะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ เกณฑ์ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ ลึกๆในใจช่วงนี้คุณมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวลกับความรัก อย่างที่มหาเดวีบอกไว้ในทุกครั้ง มีสติในการตัดสินใจ มีสติในการเลือก ในการตัดสินใจในทุกสิ่ง บางทีมันอาจจะเสียหายอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือก แต่มันก็อาจจะเสียหายน้อยที่สุดค่ะ มีสติในทุกอย่าง ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ โชคจะอยู่ที่บ้านเลขที่หรือยานพาหนะ เงินมีเข้ามาจ่ายออกไป การงานระมัดระวังมีปัญหาอุปสรรคกับผู้ใหญ่ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพระวังความเจ็บป่วยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล ทุกสิ่งทุกอย่าง วันเวลาจะทำให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ แต่บางครั้งสิ่งที่หวังเหมือนหมากับดวงจันทร์ หวังอะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ เหนื่อยต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วงนี้การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการด้วยตัวเองค่ะ เกณฑ์ความรักช่วงนี้จะได้โชคจากคนที่มีอายุมากกว่า คนที่มีอายุมากกว่าจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ คนมีครอบครัวจะได้โชคจากคนที่คุณรัก คนที่คุณรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ สับสนสองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ มีความคิดที่ไม่ดี ความคิดชั่วร้าย ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้คิดมากวิตกกังวลใจ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงขอให้ระมัดระวัง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเรา ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงิน เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มีเรื่องเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน สับสนไม่มั่นใจกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ ระมัดระวังมีปัญหาอุปสรรคกับบริวารหัวหน้างานหรือผู้ใหญ่ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสด ระมัดระวังความรักไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือความรักไม่เป็นดังใจที่เราหวังหรือต้องการ ส่วนคนที่มีคู่ ส่วนคนที่มีคนรัก คุณจะได้โชคจากคนที่คุณรัก หรือจะได้สิ่งที่ดีๆกับคนรักค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกล ช่วงนี้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ สรุปครบแล้วทั้ง 7 วัน หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการทำนาย จะนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง เราก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่หากเราต้องการความเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องกล้าที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ก้าวไปพบกับความสุขความสำเร็จ ขอให้ทุกคนพบกับความสุขความสำเร็จ ไร้อุปสรรคไร้ปัญหานะคะ ขอบคุณค่ะ